อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาตารีคเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของอันอิสลามนั่นเอง ทุกสัปดาห์นะครับก่อนที่เราจะทำการเรียนการสอนนะครับเราก็ต้องมีการขอดุอาเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนั่นเองนักเรียนยกมือขอดุอาและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีน อ่ะนะครับเรายังอยู่เกี่ยวกับการอิสเราะห์และก็มิอรอจอยู่นะครับ ที่แล้วเรียนแล้วครับว่าการ อิสเราะห์นั้นนะครับท่านนบีได้เดินทางนะครับในยามค่ำคืนนะครับในค่ำคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับการอิสเราะห์นั้นก็คือการ เดินทางของท่านนบี จากมัสยิดอัลฮารอม นะครับ ไปยังมัสยิดอัลอักซอ ส่วนมิรอจนั้นก็คือท่านนบีเนี่ยเดินทางจากมัสยิดอัลอักซอไปยังฟากฟ้า นะครับนบีเดินทางนะครับขึ้นฟากฟ้าแล้วท่านนบีก็ได้เจอท่านนบีต่างๆนั่นเองอ่ะเรามาดูวันนี้นะครับเนื้อหาเพิ่มเติมในการอิสเราะห์และก็มิรอจอ่ะการอิสเราะห์และมิรอจเนี่ยเขาบอกว่า จากรายงานหะดีษซึ่งมีนะครับหลายรายงานเกี่ยวกับเรื่องอันอิสเราะห์และมิรอจ พอจะสรุปข้อความได้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ออกเดินทางในเวลากลางคืนจากมัสยิดอัลฮารอมนะครับ โดยมีญิบรีลอะลัยฮิสสลามเป็นผู้นำทางและท่านได้นั่งบนบุรอกเป็นสัตว์พาหนะ และไปถึงเยรูซาเล็มไบตุลมักดิส ด้วยเวลาอันรวดเร็วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบกับบรรดานบีหลายท่านและท่านได้เป็นอิหมัมนำละหมาดนั่นเองนะครับนี่ก็คือการอิสเราะห์ก็คือท่านนบีเดินทางในยามค่ำคืนจากมัสยิดอัลฮารอมไปยังมัสยิดอัลอักซอนะครับมิรอจก็คือการเดินทางท่านนบีจากมัสยิดอักซอไปยังฟากฟ้านะครับโดยท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามที่เป็นมาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นผู้นำทางให้ท่านนบีท่านนบีเดินทางด้วยกับบุรอกเป็นสัตว์พาหนะนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์ซึ่งที่นะครับ เอ่อเดินทางอย่างรวดเร็ว นะครับและท่านนบีเนี่ยขึ้นไปยังฟากฟ้าท่านนบีก็เจอบรรดานบีต่างๆนั่นเอง อ่ะเขาบอกว่า หลังจากนั้นญิบรีลได้นำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นสู่ฟากฟ้า และได้พบกับบรรดานบีหลายท่านตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่เจ็ด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากบรรดานบีเหล่านั้น ต่อจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกนำไปยังซิดรอตุลมุนตะฮาและได้เห็นบัยตุลมะห์มูดนะครับหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับขึ้นสู่ฟากฟ้าและก็เจอบรรดาท่านนบีต่างๆนะครับทั้งเจ็ดท่านเนี่ยนะครับท่านนบีก็เดินทางไปยังที่ซิดรอตุลมุนตะฮานะครับนบีก็ได้เห็นกะบะห์ของบรรดามาลาอิกะห์และท่านนบีได้เห็นอะไรครับท่านนบีได้เห็นสวรรค์และก็นรกนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับญิบรีลก็ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นพลางกล่าวว่ามุฮัมมัดนี่คือขอบเขตของฉัน ฉันไม่สามารถจะล่วงล้ำเขตนี้ได้หลังจากนั้นท่านก็ได้ขึ้นต่อไปจนถึงมะกอมุนฮุสนาและดารอญะตุนอุลานจนถึงมะกอมุนมุนาญัต นั่นเอง นะครับนั่นก็คือญิบรีลได้พาท่านนบีถึงซิดรอตุนมุนตะฮานะครับหลังจากนั้นนะครับญิบรีลก็ไม่สามารถในการที่จะพาท่านนบี พาท่านนบีนั้นไปอีกนะครับ เอ่อเพราะมันเป็นขอบเขตของท่านนบีนั่นเองนะครับต่อมา เขาบอกว่าในคืนวันนั้นเองอัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติการละหมาดห้าสิบเวลาในวันหนึ่งให้แก่ประชาชาติของมุฮัมมัดเมื่อท่านได้กลับลงมาพบกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านก็พูดว่า ท่านนบีเนี่ยเดินทางไปนะครับในอิสรอเนี่ยอิสรอและก็มิอรอเนี่ยท่านนบีก็ไปเอาการละหมาดนะครับแรกๆการละหมาด เราเนี่ยถูกบัญญัติด้วยกับห้าสิบเวลาต่อมาท่านนบีมูซาแต่มาท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยได้พบกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านนบีมูซาได้พูดว่าไงว่านั่นเป็นการลำบากแก่ประชาชาติของท่านที่จะปฏิบัติเช่นนั้นได้ฉันได้เคยทดลองกับบันิอิสราเอลมาแล้วว่ามุฮัมมัดจงกลับไปขอลดหย่อนเวลาละหมาดนบีมูซาเห็นแล้วว่าประชาชาติของท่านนบีเนี่ยคงทำไม่ได้หรอกนะครับขนาดนะครับประชาชาติของท่านนบีมูซาเนี่ยนะครับมีความใหญ่โต นะครับแข็งแกร่งยังทำไม่ได้เลย เลยท่านนบีมูซาบอกให้ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยไปลดหย่อนการละหมาดนั่นเอง นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับได้เวียนไปขอลดภาระดังกล่าวจากอัลลอฮ์หลายครั้งจนเหลือเพียงห้าเวลานะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดก็ไปขอต่ออัลลอฮ์ลดการละหมาดนะครับจากห้าสิบเวลานะครับลดทีละห้าทีละห้าทีละห้านะครับการละหมาดของเราก็ก็เหลือห้าเวลาวันนี้เราต้องขอบคุณนะถ้าหากว่าการละหมาดเราห้าสิบเวลาเนี่ยเขาบอกว่า วันหนึ่งกับคืนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมีการละหมาดกันยี่สิบนาที หนึ่งเวลายี่สิบนาทีหนึ่งเวลาเราก็ไม่ได้นอนกันแล้วนะครับวันนี้เราต้องนะครับขอบคุณท่านนบีมูฮัมมัดที่ให้การละหมาดของเราเนี่ยเหลือห้าเวลานะครับบางคนเนี่ยห้าเวลายังละหมาดไม่ครบเลยนะครับอ่ะต่อไปเนี่ยท่านนบีบอกฉันรู้สึกละอายแล้วไปขอลดหย่อนต่อพระองค์อีกฉันขอน้อมเวลาละหมาดห้าเวลาเนี่ยไว้และอัลลอฮ์มีบัญชาว่าการละหมาดห้าเวลาตอนหนึ่งวันจะได้รับผลบุญเป็นรางวัลเท่ากับห้าสิบเวลานั่นเองนะครับท่านนบีมูซาบอกว่าเนี่ย เอ่อท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ย ลดหย่อนห้าเวลาไปขออีกท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามบอกฉันละอายต่ออัลลอฮ์และในการที่จะลดหย่อนการละหมาดแต่นั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้การละหมาดของพวกเรานั้นก็คือเป็นบทบัญญัติอะไรคือเราต้องละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับห้าเวลาจะได้รับผลบุญเป็นสิ่งตอบแทนเท่ากับห้าสิบเวลาอันหมายความว่า นะครับการละหมาดห้าเวลาต่อหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ผลบุญตอบแทนเท่ากับห้าสิบเวลานั่นเองครับอ้าวอุบัติการอิสเราะห์และมิรอจท่านนบีได้พบเห็นอะไรบ้างในค่ำคืนอิสเราะห์มิรอจนะครับมีในหัวข้อดังนี้ ท่านนบีเห็นพวกที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ สองท่านนบีเห็นพวกที่ไม่ให้ความสนใจในเรื่องของการละหมาด สามนบีเห็นพวกที่หมกมุ่นอยู่ในทางเพศที่ฮารอม นะครับดูหนังที่ไม่ดีหนังละครที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ สี่พวกที่กินดอกเบี้ย ห้าพวกที่กินทรัพย์สมบัติของเด็กกำพร้าด้วยความอาธรรมด้วยกับการทุจริต นะครับหกพวกที่ไม่บริจาคซะกาต เจ็ดพวกที่ชอบนินทาใส่ร้ายผู้อื่น แปดพวกที่ชอบพูดในสิ่งที่เขาไม่กระทำเนี่ยในสิ่งที่ท่านนบีเห็นเนี่ยนะครับอีกหลายๆอย่างไม่ใช่แปดข้อ พวกที่ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์นบีเห็นพวกที่ไม่ความสนใจในเรื่องการละหมาดเวลาถึงละหมาดแล้วไม่สนใจ นะครับสามพวกที่หมกมุ่นอยู่ในทางเพศของฮารอมไปดูหนังซึ่งที่นะครับมีการแก้พงแก้ผ้ากันนี่นะครับสี่พวกที่กินดอกเบี้ยนั่นเองห้าพวกที่กินทรัพย์สมบัติของเด็กยะเต็มนั่นเอง หกพวกที่ไม่บริจาคซะกาตมีตังและอัลลอฮ์ให้ความร่ำรวยและแต่ไม่บริจาคซะกาตเจ็ดพวกที่ชอบนินทาใส่ร้ายผู้อื่นแปดพวกที่ชอบพูดในสิ่งที่เขาไม่กระทำนะครับผู้เวเขาละหมาดแต่ตัวเองไม่ละหมาดนี่ก็คือนะครับเหตุการณ์อิสเราะห์และก็มิรอจนะครับที่ท่านนบีได้พบเจอมาเดี๋ยวถ้าหากว่าเราได้เจอกันสัปดาห์หน้าในห้องเรียนครับเดี๋ยวครูก็จะเพิ่มเติมอีกครับการอิสเราะห์มิรอจยังไม่หมดอีกว่าท่านนบีไปเจออะไรบ้างนะครับในสภาพคนที่กินดอกเบี้ยเป็นยังไงพวกที่ไม่บริจาคซะกาตเป็นยังไงนะครับก็